สวัสดีครับ เอฟ ซี ทุกคนของน้องแอ้มชลธิชา พอหลังจากที่น้องแอ้มเสร็จภารกิจจากวันที่ ยี่สิบแปด ที่ผ่านมานะครับ วันนั้นถือว่าเป็นการ on tour แบบสุดๆเลยก็ว่าได้ ไม่ว่าจะอัดเสียงที่สบายใจ แต่เพลงก็ยังคงเป็นปริศนานะครับ ว่าเพลงใหม่ที่น้องแอ้มไปอัดเสียงคือเพลงอะไร และเพลงนี้จะมีใครเป็นนางเอก เอ็ม วี ของน้องแอ้มนะครับ อย่างที่ครูสลาพูดในรายการว่ากำลังทำซิงเกิลใหม่กับแอ้มอยู่ขาดแต่นางเอก เอ็ม วี และทิ้งท้ายว่าน้องโอลิเวียก็เป็นนางเอก เอ็ม วี แอ้มได้ แต่ต้องปรึกษาทีมงานก่อน และแรงเชียร์ของน้องโอลิเวียจาก เอฟ ซี อยากให้น้องโอลิเวียมาเป็นนางเอก เอ็ม วี ของแอ้มมากเลยนะครับ เพราะน้องโอลิเวียสวยมาก และมีหลายสิ่งหลายอย่างที่คล้ายกับแอ้ม ไม่ว่าจะเป็นเรื่องความฝันของน้องที่ต้องการทำให้ครอบครัวสบาย และที่เหมือนกันจนเป๊ะมากที่สุดก็คือ ความกตัญญูที่มีต่อคุณยายนะครับ และนี่อาจจะเป็นหัวใจหลัก ที่จะพาน้องก้าวสู่วงการนี้ก็เป็นได้ ความสดใสน่ารักของทั้งสองคนดูแล้วไม่ต่างกันนะครับ ถือว่าชนะใจ เอฟ ซี หลายคนเลยทีเดียว เหลือแต่ผู้สนับสนุนเท่านั้นเอง และมาลุ้นกันต่อว่าคำตอบจากครูสลาจะเป็นอย่างไรนะครับ น้องโอลิเวียจะได้เป็นนางเอก เอ็ม วี ของแอ้มอย่างที่คาดหวังไว้หรือเปล่า ต้องติดตามกันต่อไปนะครับ แต่เพลงใหม่ที่แอ้มไปอัดเสียงอีกเพลง ผมว่าเพราะแน่นอน เพราะที่ผ่านมาก็เห็นผลงานของน้องประจักษ์แก่สายตาอยู่แล้วนะครับ เพราะครูสลาเก็บรายละเอียดดีทุกอย่าง ถ้าไม่ดีที่สุดคงไม่ปล่อยออกมาอย่างแน่นอนนะครับ เอฟ ซี ทุกคนก็ติดตามกันต่อไปว่า เพลงใส่เสียงใหม่จะออกมาวันไหน ทางช่องของเราก็จะอัปเดตให้คุณผู้ชมในคลิปต่อไปนะครับ หากคุณผู้ชมไม่อยากพลาดคลิปใหม่ๆของเรา ก็กดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้เลย สวัสดีครับ